ฟินเลยจ้า ขอเบคอนล้วนๆ
ฮัลโหล อยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ วันนี้พาทุกคนมากินชาบูด้วยกันอีกแล้ว เราอยู่กันที่ร้าน Akiyoshi ค่ะ ตอนเราไปนะมีโปร 2 ฟรี 1 ค่ะของ KTC ด้วย แต่ต้องใช้ point แลกนะคะ เราเลือกเป็นเมนู Standard Buffet ค่ะ ทานได้ทั้งหมด 90 นาทีนะคะ เขาก็จะมีเมนูเนื้อค่ะ ก็จะมีไก่ หมู เบคอน แล้วก็เนื้อวัวค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกผัก ข้าว แล้วก็มีไข่ไก่ให้กินด้วยนะ
นี่มีไข่ไก่ให้กินกับ สุกี้น้ำดำนะคะ แล้วก็มีปอนสึอีของโปรดเลย
รอบแรกนะคะ เราก็สั่งนี่เลยเบคอนมันเน้นๆค่ะ แล้วก็เป็นตัวเนื้อหมูนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเนื้อติดมันคารุบิค่ะ แล้วเนื้อต่อมาก็คือเนื้อคาตะโรสึค่ะ
โอ้ใส่เนื้อค่ะ ไปจ้ะ เอามาแล้ว โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันหลุดแล้วอะ
อ๋อ แล้วก็คีบเข้าปากเลยปะ
ร้อนดิเอ้ยอย่างเงี้ย
<laughs> ข้าวกระเทียมจ้า หอมอยู่นะ
อืมถ้ามันยังหอม
เค็มๆอ่ะ แต่อร่อยดี
มาต่อกันที่โซนหมูบ้างค่ะ เริ่มกันด้วยนี่เลยเบคอนค่ะ มันเน้นๆเลย แล้วเขาหั่นมาได้ความบางพอดีมากๆเลยค่ะ ใส่ลงหม้อแป๊บเดียวก็คือสุกทันใจมากๆเลย นี่แหละค่ะ เนื้อเบคอนเน้นๆเลย เอาออกมาจากหม้อร้อนๆแล้วจุ่มลงไปในไข่ดิบ มันช่างอร่อยแล้วก็มันๆมากเลยค่ะทุกคน
ปอนสึเปรี้ยวสะใจมาก
ส่วนทางนี้ก็กินอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลยล่ะค่ะ สำหรับน้ำซุปนะคะมีอยู่2แบบค่ะ เป็นน้ำดำซุกี้ยากิที่เอาไว้จุ่มกินกับไข่ดิบแบบนี้ กับอีกอันนึงเป็นน้ำใสนะคะ จะเป็นซุปชาบูชาบูค่ะ ก็เอาไว้กินกับปอนสึค่ะ
หมูจ้าหมู โอ้ อายอ โอ้ยเยอะไป อ่ะใส่เลยแล้วกัน กินให้มันรู้แล้วรู้รอด อยากนักชาบูเนี่ย
กินได้ทุกอาทิตย์อ่ะที่นี่ยังไม่ซ้ำร้านเลยนะ สุกี้ตี๋น้อยก็ยังไม่ได้ไปกิน
โอ้เนื้อดูน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยไหม หมูนี้คือดีอ่ะทุกคน แบบดีดี
แต่ต้องต้มไม่นานนะ
ชอบชอบ พลอยแอบชอบน้ำดำมากกว่านะ มันคือมันเค็มแหละ แต่มันแบบมีรสชาติ โอ้โห มัวไปแล้วจากกล้อง
ก็คือเลือก ที่นี่เลือกชาบูก็ได้ปิ้งย่างก็ได้เลือกคู่อ่ะ แต่ว่าถ้าเลือกปิ้งย่างด้วยจะได้หม้อแค่น้ำแบบเดียว ถ้าไม่เอาปิ้งย่างก็จะได้น้ำที่สองแบบ
เราก็เลยเลือกแต่ชาบูนะคะ ก็จะเลือกเป็นน้ำใสกับน้ำดำ ก็คือจะได้เป็นแบบหม้อหาพา ไม่ค่อยอยากกินปิ้งย่างเท่าไหร่ คนนี้เขาอยากแบบชาบูชาบู โอ้โห ดูเนื้อเขาชิ้นใหญ่มาก ฟินเลยจ้า มีความรู้สึกว่าน้ำดำแบบ มีความอร่อยกว่า เพราะว่ามันมีรสชาติแบบเค็มๆนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้มันจะแบบแอบจืดๆเนาะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้กินนะ
ไม่ค่อยได้มีรสชาติอะไรเท่าไหร่
เพราะเราไม่ได้ใส่เนื้อไปไง
ส่วนอันนี้เขาก็จะมีความเค็มๆ มันก็จะแบบ นัวๆเด้อ โอ้ยกองมัว เนี่ยเราพอมาจุ่มไข่นะทุกคน คือมันแบบ นัวแล้วมันละมุนมากเลยอะ เหมาะแบบเข้ากันมาก จุ่มไข่แล้วฟิน ชิ้นเขาใหญ่เนาะ
อืม
โอ้โห มาต่อค่ะต่อ อันนี้คือเนื้ออะไรอ่ะที่มินมัน
ติดมัน เนื้อติดมัน
โอ้โห ติดมันจริงๆ มันเยอะจริง
แต่อันนี้มันจะลุยง่ายนะ
อ๋อ
ต้องปรับครับ
น้ำไหนอร่อยกว่า
ไม่ได้กินน้ำขาวเลย เพราะว่าเนื้อใส่นะใส่แต่ฝั่งนี้
<laughs> โอ้โห เนื้อดูนุ่มมากเลยอ่ะ
อันนี้ต้องกินดีๆเพราะว่ามันค่อนข้างกัดไม่ค่อยขาด
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวติดคอ
มันจะเหนียวหน่อยเหรอ
ก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นมันบางๆแหละแต่ว่ามันจะมีความพากันไปอ่ะ
อันนู้นนิ่มกว่าใช่ไหม
อันนี้มันได้เนื้อกว่าไง มัสโซ
หลังจากน้ำซุปแห้งขอดไปนะจ๊ะ ก็เติมน้ำซุปแล้วไปต่อค่ะ ไปต่อไหมคะ
อิ่มแล้ว
จริงเหรอ อิ่มแล้ว
เหลือหมูตั้งเยอะ
<laughs> เดือดแล้วจ้า ไปต่อจ้า ขอเบคอนล้วนๆ โอ้ยเยอะไปอีกแล้ว คีบยังไงให้ไม่ติดกัน นี่ น้ำ1 ถึง 10ก็ยังไม่สุก <laughs> สุกแล้วแป๊บเดียว โอ้ย ความฟินที่แบบ กินแบบมันๆอย่างเงี้ย ด้วยความขี้เกียจรอก็คือลวกทีเดียวแล้วก็กินทีเดียวไปเลยจ้าสะใจ ชิ้นสุดท้ายของมื้อนี้แล้วจ้า ไม่ไหวแล้วแน่นพุงมาก คนนี้เขากินเนื้อไปประมาณ7ถาด
ไม่ประมาณนะ exact
<laughs> กินเนื้อคนเดียวนะคะ เอ ส่วนพลอยก็กินแต่หมูกินไปประมาณเกือบ4ถาด มีเอแย่งนิดหน่อย นี่นะคะ ความน้ำดำก็จะได้หมูสีนี้นะจ๊ะ น้ำขาว น้ำใส โอ้ยอิ่มไม่ไหวแล้ว ของหวานนะคะ มีให้เลือกเป็นไอศครีมวานิลา ไอศครีมช็อกโกแลต แล้วก็นี่เลยน้ำแข็งใสถั่วแดง ซึ่งน่ากินมาก ที่นี่เขาให้เวลากินประมาณ 90 นาทีนะคะ ถ้ากินไม่หมดมีปรับด้วยนะ ตามราคาอาราคาร์ทเลยนะคะ เกลี้ยงทุกอย่างแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บาย